คำเตือน บุคลิกลักษณะของพิธีกรรายการปลาช่อนลุยสวน เป็นเพียงการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 7 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
ชีวิตมันต้องมีเรื่องรกมันต้องมีเรื่องรักมันต้องมีอกหักมันต้องมีวกวนมันต้องมีซุกซนเล่นกลเล่นเกมเล่นแชร์เล่นหวยเล่นมวยเล่นด้วยอารมณ์อะไรตามใจเธอได้ทั้งนั้น ชีวิตมันต้องมีเปื้อนดินมันต้องมีเปื้อนโคลนมันต้องมีลื่นลมมันต้องมีดูดนมมันต้องเลียลูกอมมันต้องกินผัดพริกลูกชิ้นลูกชิดกินคิสปี้คีดอะไรลุยไปตามใจเธอใฝ่เธอฝัน ใส่รองเท้าบูทให้กับปลาช่อนปล่อยมันเร่ร่อนเข้าในพลึกไพรแล้วรอมันคืนกลับมาเป็นปลาที่รสชาติแซ่บหลายปลาช่อนลุยไปสบายทั้งนั้นเปรี้ยวเผ็ดเข็ดฟันไม่ว่าที่ไหนระริกระรีกระสิกกระสีทั่วฟ้าเมืองไทยครบรถหมดไหนปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บ ปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บ ปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บ ปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนลุยสวน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทค ปุ๋ยของเกษตรกรไทย มืออาชีพ สยามเซเลบคลินิก สวยเซเลบที่ซีคอนสแควร์ ชั้น 3
อีกนานไหมพี่
ไม่รู้อ่ะ รอครบอ่ะแล้วค่อยประชุมกันอ่ะ
ทุกทีเลยพี่หนุ่ยอ่ะทุกครั้ง
อ้าว
ฉันมาแล้วจ้า ฉันมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนุ่ยล่ะคะ
รอนุ้ยก่อนแป๊บนึง
โอ้โห ตามค่ะ WhatsApp ตาม
นางบอกว่าปาร์ตี้ยังไม่เลิก
อ้อตาย
ตีสี่ตีสี่
ตีสี่พี่นาฏค่ะปลาช่อนลุยสวนดิฉัน
ไม่รอดีกว่า
ไม่รอค่ะดิฉันว่าเปลี่ยนปลาช่อนเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆเนาะ ให้พูดสักคำหนึ่งเลยอารีดังดีกว่าค่ะถ้าอย่างนั้นดิฉันจะดูจาก คำว่าอารีดังเลยฉันจะเช็คในส่วนของพลังเสียงที่ไล่มาจากกล้ามเนื้อ
พอพูดปุ๊บพี่รู้เลยว่าใครเหมาะไม่เหมาะ
ใช่หมอหนูพูดสิคะอารีดัง
อารีดัง
อารีดังเอาคนที่สองค่ะ
อารีดัง
ตายแล้วอ่ะพูดสิคะ
อารีดัง
อารีดังเอาอีกคนนึง
อารีดัง
พูดหรือยังลูก
พูดแล้ว
พูดแล้วเอาตัวต่อไปค่ะเป็นน้อง costume ของเราค่ะ
อารีดัง
โอ้ตาย พี่นาฏมาก อารีดังค่ะโอ้ยอมค่ะรู้แล้วค่ะว่าใครสมควรจะได้ไปต่อและใครสมควรจะกลับบ้าน หนูนั่นแหละค่ะ
หนูเหรอคะ
ตัวอะไรงานตัวหน่อยชื่ออะไรค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องมินิกาก้าค่ะพร้อมมากค่ะชุดพร้อมอยู่ที่ห้องแล้วค่ะ
ซึ่งน้องเมนิกาก้าของเราจะมาแทนหญิงนุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะหญิงนุ้ย
พี่แต่
เราคงได้เจอกันแค่ทางทีวีเท่านั้นทำไมคะ
เราไม่แคร์ความรู้สึกพี่หญิงนุ้ยเลย
สนใจเลยล่ะคะอย่าไปสนใจเลยเอาตัวเองให้รอดก่อนเก่ง
โอเคจบข่าวสวัสดีครับคุณผู้ชม
อีกไม่นานเก่งอีกไม่นานเอาตัวเองให้รอดก่อน
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะตอนนี้ปลาช่อนลุยสวนของเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดระยองอี
สั้น
อะไรสั้น
เวลาพูดไงสำเนียงระยองก็จะไปไหน
ไปไหน
จะสิถ้าเป็นจันไปไหน
ฉันนึกว่าตัวมันสั้น
ไม่ใช่
อันนี้เขาหนู
ตรงไหนคะทุเรียน โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
แล้วมันมาแล้ว
คุณผู้ชมคะแต่ว่ามาช้ายังดีกว่าไม่มาใช่ไหมคะ
แต่หนูว่านะคะ
ทำไมลูก
มาดีกว่า
เดี๋ยว นี่
พิธีกรใหม่
พิธีกรใหม่
นี่อะไรคะ
พิธีกรใหม่อันนี้จะเป็นพิธีกรที่เราเก็บไว้เสียบแต่ไหนๆเธอมาแล้วฉันก็เป็นคนที่สงสารน้องเขา
ให้น้องอยู่ต่อ
ไปเถอะลูก
พี่แตง
ไปเถอะค่ะน้องมีนคะให้พูดอะไรทิ้งท้ายวีคนี้เป็นวีคสุดท้ายของหนูแล้ว
เชื่อสิคะวันนี้จะไม่ใช่วีคสุดท้ายของน้องมีนแน่ต่อไปนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดอยากพบกับน้องมีนอีกอธิษฐานค่ะสาปแช่งให้หนึ่งในพิธีกรนี้นะคะสาปแช่งให้ทุกพลภาพมาทำงานไม่ได้แต่ท่านผู้ชมจะพบกับน้องมีนอีกค่ะเอาเป็นว่าแมตช์นี้ยอมให้นะคะแมตช์สุดท้ายค่ะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
ไปแล้ว
อาจไม่มีพรมแดง เอาอย่างนี้ไหนๆเราก็เดินทางมาถึงจังหวัด ระยองแล้ววันนี้เรากันอยู่ที่นี่เลยทุเรียนยักษ์ระยองเนี่ยเขาบอกเป็นเมืองผลไม้เป็นเมืองพระอภัยมณีไหนๆมาถึงเมืองพระอภัยมณีถิ่นพระอภัยมณีถิ่นนางยักษ์ถิ่นผีเสื้อสมุทรเดี๋ยวเราไปเล่นละครกันสักฉากหนึ่งดีกว่าเนาะไปดูละครกันดีกว่านะเดี๋ยวเราจะมีละครเรื่องสั้นนั่นเองเรื่องตามหาปีพระอภัย
แม่แม่แม่ แม่จ๋าแม่อยู่ไหน ลูกคิดถึงแม่จ๋าแม่แม่แม่
แม่อยู่นี่จ้ะลูก แม่อยู่นี่
แม่
จ้ะโอ้โห
แม่แม่ แม่
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก ร้องดังอะไรนักหนา ร้องดังอะไรนักหนาลูกเป็นอะไรใครทำอะไรลูกไหนบอกแม่สิ ผีเสื้อสมุทร
มันจะฆ่าหนู
ไอผีเสื้อสมุทรตนนั้นมันอยู่ใด
ฉันอยู่นี่ ฉันนี่แหละ ผีเสื้อสมุทรตัวจริงเสียงจริงเอาพระอภัยมณีของฉันไปไว้ที่ไหน
พระอภัยของฉันพระอภัยของฉันฉันก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่ได้อยู่กับเธอหรอกเหรอ
ไม่ใช่พระอภัยหนีฉันไป
อย่ามาโกหก
ไม่ใช่
ไม่จริง
ฉันไม่ได้โกหกพระอภัยหนีฉันไปหาแกนางลิต
ไม่เป็นไรลูก
ใครตามหาฉัน
พระอภัย
ใครตามหาฉัน
ที่ป้าภัยเหรอคะ งั้นฉันให้เธออันนี้
เธอเอาไปเถอะ
พระอภัยมณี
พระอะไรพระอภัยหรือไพเรตเอาคาริเบียน พี่อภัยคะ
ทำไม
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ออกมาพระอภัยเป็นสาวมากกว่าอียักษ์มากกว่าอีเงือกดิฉันไม่เลือกแล้วค่ะแต่ไหนๆค่ะคุณผู้ชมค่ะไหนๆมาถึงจังหวัดระยองแล้วคงไม่มีบทละครเรื่องไหนที่เหมาะสำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะกับเรื่องที่ชื่อว่า Little Mermaid
ไม่ใช่
ไปไหนพระอภัยมณี
พระอภัยมณีค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว หลังจากนี้แล้วพาไปขาวันนี้ไหนๆก็มาถึงจังหวัดระยองแล้ว พาไปเที่ยวพาไปทำกิจกรรมที่ไหน เดี๋ยวเราไว้ว่ากันอีกทีนึงดีกว่าเนาะอันนี้เดี๋ยวเงือกขออนุญาตเลยละกันใครจะแบ่งกินไปไหนก็ไปดิฉันไม่เอาอะไร
ไปเลยค่ะ
ฝากลูกไปด้วยค่ะเงือกขอลงทะเลเอาเหมือนกัน
เบรกหน้าเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้เช็ดน้ำลายกันได้เลยครับ เพราะเราจะพาไปกินบุฟเฟ่ผลไม้กัน
ชีวิตมันต้องมีเรื่องรก มันต้องมีเรื่องรัก มันต้องมีอกหัก มันต้องมีวกวน มันต้องมีสุขสนและ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทค ปุ๋ยของเกษตรกรไทย มืออาชีพ ว้าว 300 บาท IPL ลดฝ้ากระสิว และออกซิเจนแมสเพิ่มความชุ่มชื้น ที่สยามเซเลบคลินิกซีคอนสแควร์ชั้น 3
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนยายดาท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เขาเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกหนึ่งสถานที่นั่นเองที่มาถึงจังหวัดระยองแล้วต้องมากินผลไม้
แต่งเวลาเดินลำบากไหม
อะไรจ๊ะ
เวลาเดินนี่ลำบากไหม
ไม่ลำบากเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต
และนี่ก็คือป้าชื่นเจ้าของสวนยายดาครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเปิดให้บริการมากว่า 11 ปีแล้ว โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 40 ไร่ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ค่าบุฟเฟ่ผลไม้และอาหารเพียง 150 บาทต่อคนเท่านั้นเองครับ สวนยายดาของป้าชื่นนี่ได้รับรางวัลมากมายเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าต้องทำพื้นที่สำหรับวางประกาศนียบัตรกันเลย เช่น รางวัลแม่แห่งชาติผู้เป็นเกษตรกรดีเด่น รางวัลเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลครอบครัวประชาธิปไตยตัวอย่าง หรือจะเป็นรางวัลสวนผลไม้ยอดเยี่ยมครับ
เดี๋ยวไงเราเข้าไปในสวนกันเลยดีกว่าว่าข้างในสวนเนี่ยมีผลไม้อะไรให้รับประทานแล้ว
กินเข้าไปจะได้ไม่โง่ฟักแฟงแตงโมชัยโย
เหนื่อยไหมฮะอาชีพชาวสวน
เหนื่อยจะดีใจ
ยังไงดีใจยังไง
ก็ภูมิใจที่ทำเอง
มันปลื้มปิติเนาะคุณป้า
ทำเองแล้วเรามีกินทุกอย่างเลยมีพืชผักสมุนไพร
ทุกอย่าง
เรายึดหลักปรัชญา
เศรษฐกิจพอเพียง
ปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูก
อ๋อปลูกทุกอย่างที่กิน
แล้วกินทุกอย่างที่ปลูก
เป็นต้นทุกต้นนี่กินได้ทั้งหมดอ่ะ
นี่มังคุดค่ะมังคุดสดๆคุณป้าคะถ้าสมมติเข้ามาในสวนแล้วเนี่ยแบบว่าเด็ดกินเลยได้ไหมคะ
ได้แต่พอเจอให้มันดำมานี่มันยังไม่สุกอ่ะ
อ๋อถ้าสุก
คือถ้ามันสุกแล้วก็แบบ
ต้องรู้
กินได้เลย
ต้องรู้จักการเก็บด้วย
คุณป้าคะ เอามาทำไมคะอันนี้เนี่ยค่ะ
เขาเรียกตะกร้อสอยมังคุดเก็บมังคุดให้ได้คุณภาพของกินใช้ตะกร้ออย่าง
คนมือขออนุญาตนิดนึงป้าหนูว่าหนูเอื้อมมันก็ถึงนะ
ตั้งแต่ขำอ่ะ
หลังจากที่เราสอยมังคุดสดๆลงมาจากสวนแล้วเนาะแล้วก็ไม่ต้องไปใช้มีดใช้มืดนะกินกดไปอย่างนี้เลยคุณกด มันก็จะได้ลูกสันจะใช้ได้ลูก นี่ได้มังคุดสดๆมาแล้วจะกินกัน กินเปลือกมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กิน
นี่คุณคะมังคุดเนี่ยเปลือกมันเนี่ยเอาไปทำสบู่ได้นะทำยา
แก้ท้องเสีย
ใช่นี่ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้จำไว้เลยนะกุศโลบายของชาวโบราณเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็น king of fruit มังคุดเนี่ยเป็น queen of fruit ก็คือเขาจะตัดกันมังคุดเนี่ยจะมีลักษณะของความ
เย็น
แล้วเราจะไปส่วนไหนต่อครับคุณ
เดี๋ยวค่ะก่อนจะไปจะแนะนำนิดนึงนะตอนนี้คือเงาะตัวผู้
ทำไมคะ
ไม่มีลูก
ตัวผู้นี่มันจะไม่ติดลูกแต่ออกดอกมา เพื่อจะให้ไปผสมเกสรทั้งหมด ตอนนี้ทำอุปกรณ์มีแมลงเยอะมากแมลงก็จะพาไปผสมเกสรแต่เดี๋ยวนี้แมลงมันน้อยเจ้าของก็ต้องพาไปเอง
พายังไงคะ
ก็คือเก็บดอกตัวผู้ไปเที่ยววางตรงดอกตัวเมีย
อ๋อ
ค่ะอันนี้เป็นวิธีผสมเกสร
โอ้ยเงาะจะมีอะไรกันก็ลำบาก ลำบากลุงเนาะ คุณป้าชื่นขาเขามีป้ายบอกว่าห้ามเก็บ
ติดป้ายไว้ว่าห้ามเก็บเนี่ยเพราะคนมาเยอะค่ะมาทีนึงแบบสมมติว่ามาสัก10 คนแล้วเราปล่อยให้เก็บตรงนี้ก็หมดไป แล้วบางคนเก็บไปแล้วก็ไม่ทาน
เก็บ
ไปแล้วเก็บเพราะสนุกเวลาบางคนเห็นแล้วโอ้ยหักไปมา10 คนก็หัก10 ช่อไปแอบแก้มซ้ายแก้มขวาเดี๋ยวก็ทิ้งอ่ะ เพราะไปเจอทุเรียนเจอมังคุดเข้า
Amazing กว่า
ค่ะแล้วก็อย่างที่สองอีกคือกินแล้วก็ทิ้งเปลือกตรงนี้
นั่นไงนั่นไงเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยป้าใจแล้วถ้าเกิดว่ามีคน
เดี๋ยวหนูช่วยทำปุ๋ย
เพราะว่าเวลาสมมุติว่ามา10 คนทิ้งไปแล้วเดี๋ยวมาโอ้ยเขากินทิ้งได้ไว้ก็ทิ้งบ้าง
ใช้นิสัยไม่มีการศึกษาทำอะไรไม่คิดสมองมีไม่ได้ใช้เอาไว้ขั้นหูซ้ายกับหูขวา
ถ้าฉันแคร์เสียงชาวบ้านพูดจะกูคนตายตั้งแต่ป.2 แล้วค่ะคุณผู้ชม
ในสวนของป้าชื่นนี่นะครับท่านผู้ชมครับนอกจากจะมีผลไม้นานาชนิดแล้วพืชผักสวนครัวที่ป้าแกบอกว่าปลูกทุกอย่างที่กินก็เช่นบวบหอมดอกดาหลาพริกขี้หนูผักหวานป่าใบชะมวงเรียกได้ว่าถ้ากินดินกับหญ้าได้ก็คงกินได้ทั้งสวนแล้วล่ะครับ
แล้วขาดทุนไหมถ้าเขากินกันเยอะๆค่ะป้า
อ๋อก็เราไม่คิดว่าขาดทุนเราคิดว่าตรงนั้นเราเก็บเงินเขาแล้วให้เขากินเต็มที่กำไรอยู่ที่ใจ
นี่
เป็นยังไงครับคุณป้ากำไร
จะบอกว่ากำไรอยู่ที่ใจต้นทุนอยู่ที่ต้นไม้เพราะเราดูเรามี เรียกว่าเราทำอะไรด้วยใจเราจะมีแรงดูแลเขาความสุขเกิดจากใจของเราใช่ไหมดูแลต้นไม้ให้เติบโตทุกปีมันก็จะออกผลผลิตให้เราทุกปีเราก็เก็บมาเป็นต้นทุน
ป้า
พอค่ะคุณป้าพอ
คือป้าเขาเป็นอย่างเงี้ยฮะเขาจะพูดเรื่องนี้ไม่ได้
แข่งซาบซึ้ง
ทำไม
ป้าบอกว่าต้นทุนอยู่ที่ใจไม่ใช่ ต้นทุนอยู่
ที่ต้นไม้
กำไรอยู่ที่ใจ ต้นทุนอยู่ที่ต้นไม้ ป้าหนูนับถือ ไปค่ะไปต่อ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดที่เป็นบุฟเฟ่ผลไม้นั่นเองซึ่งมีในส่วนของผลไม้เตรียมไว้ให้เยอะแยะมากมายเลยนะ
อันนี้จุดรับคูปองค่ะทุกคนที่มาก็เป็นแสดงคูปองที่นี่ว่าซื้อคูปองมาแล้วนะ จะได้ทานผลไม้เพื่อป้องกันคนที่แอบแฝงมา
อ๋อแล้วถ้าไม่ได้คูปองก็คือจะไม่ได้ทานไม่ได้กิน
ไม่ได้ทานค่ะผลไม้ตรงนี้ที่เราเตรียมไว้สำหรับตรงนี้เป็นใช้ชื่อว่าศาลาผลไม้ค่ะ
ศาลาผลไม้
เตรียมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวก็คือเวลาเขามาตรงนี้ แล้วก็ หยิบใส่ตะกร้าไปนั่งทานได้เลย
งั้นทานวิธีการกินทุเรียนที่ถูกวิธีคุณผู้ชม
ไม่ใช่
อันนั้นมันแตงโม
เอาเหรอ
ออกมา
จริงๆฉันเป็นคนที่ไม่ชอบทานทุเรียนนะเพราะทานทุเรียนแล้วจะร้อนใน และเป็นคนที่จะแอนตี้มากเกลียดกินทุเรียนมากเหม็นไม่ชอบ เกลียดมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยมาก อร่อยแบบ คือแบบ สุดยอดอะเวลาถ้าใครได้กินน่ะรับรองแบบฉันว่าอร่อยมากอะ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยว
เธอกินดีๆกินให้มีสมบัติผู้ดีหน่อยไม่ใช่มากินเลอะกินเถอะ ต้องกินอย่างฉัน
คุณผู้ชมดิฉันว่าคง
จะมา
คือแบบ หลังจากเรากินทุเรียนกันยังไม่เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหสกปรกมากถ้ากินเดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ได้ดูหน้าตัวเองเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามีเงาะอยู่เราจะไปแข่งขันกันกินเงาะ วันนี้ป้าเตรียมเงาะไว้เรา50 กิโล
โอ้โหตายเลยแพ้กันเลยทีเดียว
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม
จำที่ผลไม้ผลไม้นั้นมีมากมายฉันอยากจะกินให้หมดกินสับปะรดมะเฟืองมะไฟ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทคปุ๋ยของเกษตรกรไทยมืออาชีพ โปรแกรมร้อยไหมยกกระชับที่สยามเซเลบคลินิกซีคอนสแควร์ชั้น 3
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปลาช่อนลงครัววันนี้นะคะขออนุญาตเปลี่ยนค่ะให้เป็นปลาช่อนแชมเปี้ยนทานเงาะค่ะ ใครทานเงาะได้มากที่สุดนะคะภายใน1ชั่วโมงแล้วทานได้มากที่สุดคนนั้นคือแชมเปี้ยน และแน่นอนว่าสำหรับคนที่แพ้ต้องโดนทำโทษค่ะและโทษนั่นก็คือการเดินเก็บเปลือกเงาะที่ถูกทิ้งอยู่ตามสวนทั่วไปนี่แหละค่ะที่มีเมื่อพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มค่ะ
ผลไม้นั้นมีมากมาย กินให้หมดกินสับปะรดมะเฟืองมะไฟ กินมะกรูดมะนาวมะพร้าวพุทราและ ใหญ่และนันสมเชงและก็มีสมโอกี่กิโลก็กินเข้าไป เป็นคนทุเรศ
5 4 6 7 8 9
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะให้มันชนะเลิศไปเลย
9 เม็ด
เหมือนดูโชว์อยู่ในพัดพงยังไงก็ไม่รู้
9 เม็ด9 เม็ด
อีนี่มันบอกว่าดูโชว์พัดปง ลูกปิงปอง พุท
กินน้ำกินน้ำกินน้
ฉันเหนื่อยมาก
กลัวหรือว่า
เทปนี้
ลงคอไปทำไงอะ
เทปนี้ฉันพินาศมาก ฉันไม่ลงเรือภาพ
เจ๊คุณแต่งเป็นไงคะ โอเคใช่ไหม
โอ้โอเคมากเลยค่ะ
โอ้
ฉันโอเคตรงไหน
ยังดูโอเค
มันเอาอะไรพิสูจน์ว่าฉันโอเค
ไหวไหมคะ
อย่า
มันไม่น้อยนี่ขโมยแน่เลยอะ กินมันต้องเยอะแต่เม็ดมันเหลือน้อยอีนี่ขโมยของกูเปล่า
ขโมย
กันยะนะแม่
ท่านผู้ชมคะตอนนี้ดราม่าแล้วนะคะคิดว่าเรื่องนี้ต้องถึงครูอังคณาแน่ๆค่ะ
ไม่ได้ขโมยเลย
สาบาน
สาบาน
แต่งกินไปกี่เม็ดแล้ว
ดูเปลือกสิแต่ของฉันมันหายอะ
แค่อยากเอาหนู
คุณผู้ชมคะตอนนี้เหลืออีกแค่10 วินาทีสุดท้ายเท่านั้นแล้วนะคะ10หมดเวลาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้มีนิ่งกาก้าของเราเนี่ยนะคะไปนับเม็ดค่ะนะคะ ดูซิว่าได้กี่เม็ดสำหรับแตงแตง
เอาเลยเลิกนับไป
เอาละค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อยากเป็นพิธีกรไหม นี่อยากเสียบไหม เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวจะจัดให้แต่มีข้อแม้ ระหว่างนับทุกเม็ดที่3ให้อมลูก
เธอยังรังเกียจของตัวเองเลยเหรอ
ฉันไม่ต้องนับ
หนูพร้อมแล้วค่ะ
นี่นะแต่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงเทปหน้าเดี๋ยวแม่จัดให้ลูก แม่จัดให้ไม่เธอก็ต้องเธอต้องกระเด็น ถ้าเธออยากอยู่ต่ออมสิ
ไม่เอา เอาเลย
อุ้ยทำข้าวหม้อ
อีกรอบไหมคะ
บอล
รอบเดียวก็เกินพอแล้วค่ะ
โอ้โหลำพังแค่เอามือหยิบเม็ดเงาะในกระป๋องมานับก็แย่มากแล้วล่ะครับเอาเป็นว่าประกาศผลเลยแล้วกันนะครับผลการนับคะแนนเม็ดเงาะได้ดังนี้ครับหญิงนุ้ย20เม็ด เก่งเกิน23เม็ด และแตงแตง 46 เม็ดครับ แตงแตงได้เป็นแชมป์กินเงาะสวนป้าชื่นประจำวันนี้ไป ได้รับรางวัลเป็นเงาะอีกหนึ่งเข่งกลับบ้านไปเลยครับ ส่วนคนแพ้นะฮะ เดินเก็บเปลือกเงาะตามระเบียบครับ
อันนี้น้องมินนี่กาก้าของเรานะคะ อันนี้เป็นเทปแรกแล้วก็จะเป็นเทปสุดท้ายของเธอ
อ้าวแล้วที่หนูกินเงาะไปเมื่อกี้
หนูโง่เองลูก
ฉันก็ว่าแล้วเฟกตลอด
ไม่ใช่อย่างนั้น
ให้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนอะวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเนอะทางป้าชื่นให้ดูแลพวกเราอย่างใกล้ชิดแล้วก็อุ่นมากๆนี่ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจ้า แล้วก็ก่อนจะล่ำลากันไปสำหรับเบรกนี้นะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Emporio Armani ค่ะ
ไม่ใช่
เครื่องประดับจาก Alta Moda ค่ะ ทรงผมจากเวลล่าหนังหน้าจากปูนซีเมนต์ไทย สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนและก็1ยายชื่น
หนึ่งยายชื่น
ขออนุญาตล่ำลาลงแต่เพียงนี้สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเจอกันเทปหน้านะคะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ และแฟนรายการนะฮะ ถ้าอยากจะมาสวนยายดาเจ๊บุญชื่น แล้วก็ให้มาที่เขายายดาตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ จะมีป้ายบอกตลอดทางเลย แต่ถ้างงนะฮะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ www.สวนยายดา.net ครับ มีทุกอย่างเลยทีเดียวเชียว อาทิตย์หน้าครับท่านผู้ชมครับ ทั้ง 3 คนจะไปป่วนงานกีฬาสีตำบลปากน้ำประแสครับ รอขำกันได้เลย
อยากจะกินจะกินให้หมดกินสับปะรดมะเฟืองมะไฟ จะกินมะกรูดมะนาวจะกินมะพร้าวพุทราลำไยและนันสมเช้งและก็นี่สมโอกี่กิโลก็กินเข้าไป